ทำกูได้ป่ะเพื่อน
อ้าวได้สิเพื่อน
จริงๆนะ
ครับ
อะไรอ่ะจะเอาอะไร
คือกูอยากกินไอ้ลูกขาวๆด้วยยอด
ฮะ ไหน
เนี่ยอยากกินก็เอาดิปีนดิ
เนี่ย
เออ
จ้าจ้าเนี่ย โอ้โหมันนอก อย่าบอกใครว่ามากับกูนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สันดาน สอนนิสัยบ้านนอกของเขารู้
เออใจเย็นๆดิ
มันกินได้ที่ไหนเล่า
เออ
มันยังไม่สุก
เฮ้ย ไอ้ยอด
นี่มันไรไส้
จะกินอะไร
เนี่ย
ไอ้ลูกบัวขาวเนี่ย
นวลๆเนี่ยน่าจะหวานที่จัง
มันกินไม่ได้ มันไม่ใช่ของกิน
และอะไรอ่ะ
มันคือหลอดไฟฟ้า
อ๋อที่ไว้ดูดน้ำอ่ะ
เนี่ยไอ้มันหลอดกาแฟ
หลอดไฟ
อ๋อ
หลอดไฟให้ความสว่างอ่ะ
โอ้อยู่บ้านนอก
หิวมากเลยไง
เออเนี่ยเขาจะกินไอ้นี่เว้ยกินไม่ได้เว้ย
เออ
โง่ยอ่ะเออ
กินได้ <laughs> ไอ้นี่ตลกแล้ว
เออมันกินไม่ได้
กินไม่ได้
กูหิวอ่ะ
นี่ข้างล่างนี่กินได้นี่
แน่ไอเดียตัวกินไม่ได้เลยก็ปากพองพอดีถ้าหิวรอก่อนนะหมูเห็ดเป็ดไก่พร้อมอย่าไปไหน
ไม่เอา เอากุ้งโคโยตี้
กุ้งโคโยตี้
กุ้งอะไร
เออ
กุ้งเต้น ไม่รู้จักกุ้งเต้นเหรอ
เฮ้ยกูไปกู
เฮ้ยโคโยตี้ไม่ได้เต้นแล้ว
ไปไหน
ฮะ
ทำไมอ่ะ
องค์ราชบุตรเขาบอกว่าอย่าไปไหน
นี่ เฮ้ยกูจะเข้าไปขำมุกกุ้งเต้น
กูอยากกูอยากกินกุ้งเต้นกูผิดตรงไหนวะ
เฮ้ย อย่าไปไหนนะเดี๋ยวออกมารับรอตรงนี้ก่อน
เอาพิตตี้
พยาค่ะองค์ราชบุตร
เอาพิตตี้มามานี่ได้
ทำไมยังไม่มา
ได้ได้
ไอ้ยอด
สักทีก็ไม่รู้
เออเออ
ไอ้ยอด
ให้ทหารไปตามตั้งนานแล้ว เอ๊ะ
เสด็จแม่ ถวายบังคมพระยาค่ะกระหม่อมกลับมาแล้ว
อ้าว ใจเย็นลูกแม่
โอ
โอ้
้
โตเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะลูกนะ
รอกระหม่อมนานหรือเปล่าพระยาค่ะ
นานสิลูก
กระหม่อมเดินทางกลับมาก็เหน็ดเหนื่อยนิดหน่อยและที่สำคัญเลยกระหม่อมร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนและการปกครองบ้านเมืองสำเร็จแล้วพระยาค่ะ
ว่ายังไงลูก จริงหรือเปล่าลูก
เป็นความจริง
ดีแล้วเลยลูกพ่อของเจ้าจะได้ภูมิใจในตัวลูกไงลูก
แต่มีเรื่องจะกราบทูลอีกเรื่องหนึ่ง
มีเรื่องอะไรลูก
คือ ลูกไม่ได้กลับมาคนเดียว
ฮะ
ลูกมีเพื่อนที่เป็นเด็กวัดทั้งสามเขากลับมาอยู่กับเราด้วย
มีเพื่อนที่เป็นเด็กวัดกลับมาด้วย
ใช่พี่ค่ะ
แล้วอยู่ไหนแล้วลูกไม่เห็นพามาให้แม่รู้จักเลย
ก็กระหม่อมกลัวเสด็จแม่จะว่านี่ลูกเสด็จแม่เหรอ
ไม่ใช่ลูกเอ้ยลูกใครวะ
นี่เสด็จแม่กระหม่อมต้องเข้ามาขออนุญาตจากเสด็จแม่ก่อนกลัวเสด็จแม่จะว่า
ไม่ต้องกลัวลูกในเมื่อเพื่อนของลูกเนี่ยก็เหมือนลูกชายของแม่แม่จะรังเกียจได้ยังไงล่ะลูก
ถ้าเช่นนั้นลูกนำเข้ามาเลยนะพี่ค่ะ
พามาให้แม่รู้จักเลยลูก
แล้วเดี๋ยวลูกไปส่งน้ำก่อน
ไปพักผ่อนให้สบายเลยเดี๋ยวแม่จัดการเองลูก
ขอพระทัยพี่ค่ะ
จ้ะ
เสด็จแม่น่ารักเหลือเกินเลย
แหม อืม
สนธยาเจ้ายืดเจ้ายอด สนธยาไป
พยักหน้า
เข้าเฝ้าเสด็จแม่เราก่อนเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวรอยอดแป๊บนึงเดี๋ยวรอยอดแป๊บนึง
อาหารพร้อมแล้ว เอาทำไปไหนอะ
มัน มันมันบอกมันปวดท้องมันไปไหนไม่รู้มัน
เอาตายเดี๋ยวเดินหลงตายห่าเลย
อ้าวนี่มาแล้ว มึงไปไหนวะเนี่ยเขาจะขึ้นเฝ้ามาแล้ว
เดี๋ยวกูกลับวัดแล้วนะ
มึงจะกลับทำไม
อยู่ไม่ได้แล้วคนโกหก
ใครโกหก
โกหกนะโกหกได
โกหกอะไรหรอ
แล้วบอกมาในเมืองนี้ไม่เลือกคนมีคนจน
เออ
นะเมื่อกี้นี้กูเดินไปเข้าห้องน้ำไปเจอห้องอยู่สามห้องเห็นประตูห้องแรกมันปิดอยู่กูก็เอามือเคาะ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 เข้าเสียงคนข้างในบอกคนมี
เออ
ขนาดนั้นเลย
เออกูก็ทำอ้าวคนมีนี่หว่าแล้วกูย้ายไปห้องที่สองห้องที่สอง ประตูปิดอีก
เออ
กูเคาะอีกเสียงคนมี กูนี่เจ็บใจจี๊ดไปห้องที่สามประตูปิดอีกเคาะอีกคนมีอีกขอเดชะ
แล้วมึงทำไง อืม
ทานโทษนะในเมืองเนี่ยคนจนขี้ที่ไหนเนี่ย
เราเนี่ยมันไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ที่เขาบอกคนมีก็คือว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำเข้าไปไม่ได้
อ่า เหรอ
ไม่ใช่ว่าคนมีเงินมีทองเข้าได้อย่างเดียว
อืม
เออเข้าใจใหม่
อืม
แล้วไปเจออะไรอีกไหม
มีคนก็มีคนแต่แหมคนมีคนมีคนจนก็อั้นแม่มใจห่าเลย
ใจเย็นเดี๋ยวพาไปเข้านี่ห้องแอร์ด้วย
อืมแล้วมันแล้วเขาบ้านเมืองเขาเนี่ยรวยก็รวยนะแทนที่จะเออมีน้ำให้มันเต็มตุ่มเต็มตุ่มหน่อยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อะไร อะไรอีกอะ
น้ำก็ไม่เต็มตุ่ม
น้ำอะไรไม่เต็มตุ่ม
น้ำไม่เต็มโอ่งอ่ะไม่เหมือนวัดเราในวัดเราโอ่งก็เลิกเลยเปิดมาโอ้โหน้ำเต็มเลย
เออไว้กินสดชื่นเลย
ในเมืองเว้ยทำโอ่งไว้สวยเลยโอ่งสวยยังขาวเงาวับเลย
รูปร่างไง
แค่นี้
โอ้ต่ำๆไง
มันเป็นยังไงวะ
ต่ำๆแค่นี้ ที่วัดเป็นฝาเปิดปิด
แต่สังกะสีเปิดปิด
อัน เอออันนี้เป็นฝาพับ
สาภาพ
กันคนขโมย
ฝาพับกันคนขโมย
เออ
กูเปิดไปเฮ้ย มีน้ำอยู่หน่อยเดียว
จริงเหรอ
ที่เหนียว
ไอเราก็หิวน้ำจะกินกินไม่ได้ขันมันติดคอ
ไอ้ยอด
มันตื้นนะเนอะอ่ะแล้วมึงกินยังไง
เออ กูก็เอาหลอดดูดแม่งเลย
เฮ้ย ไอ้ยอดนี่ดูดน้ำไปแล้วเหรอ
สดชื่นเลย
อือฮึ
ตายแล้ว มันไม่ใช่มันไม่ใช่โอ่ง
อะไร
ที่เมืองมันมีโอ่งที่ไหนแล้ว ไม่มีไอ้ไอ้ที่ไปกินน่ะที่มีฝาพับใช่ไหมสีขาวๆนวลๆเลย
อ่า อืม
อันนั้นมันโถชักโครก ที่เขาไม่ถ่ายกันน่ะ
จะเอาไว้ถ่าย
เออ
อ๋อแล้วก็ไม่บอกจะได้แอคท่ากับมัน
ไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายของเสียงร่างกายอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อที่เขามาปลดทุกข์กันนะ
เออนั่นแหละ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกูก็ตกใจไปงั้นเองกูกินขี้
ทำไม โชคดีเข้าเฝ้าเสด็จแม่เราก่อนเดี๋ยวออกมาหา
พะยะค่ะ เออรีบๆมานะพะยะค่ะ
ตามสบาย